สวัสดีครับพบกับผมครูเอกนะครับเป็นประจำทุกสัปดาห์นะครับสัปดาห์นี้มาเร็วหน่อยนะครับ ช่วงเที่ยงๆอย่างนี้นะครับเพราะว่า พอดีว่าวันนี้เป็นวันเกิดนะครับ <laughs> แล้วตอนเย็นเราพาคุณแม่แล้วก็ครอบครัวนะครับไปทานอาหารนะครับก็เลยอาจจะไม่ได้ว่าง อัดคลิปนะครับก็เลยมาอัดก่อนตอนนี้ช่วงว่างพอดีนะครับ ก็ สวัสดีทุกท่านนะครับทางชั้นเรียนเลขพยากรณ์แล้วก็ทางช่อง YouTube นะครับวันนี้เป็นวันที่ ได้เป็นเลขที่หลายคนสนใจเมื่อพอดีเมื่อสักครู่ในเพจก็มีคนสอบถามเข้ามานะครับก็เลยโอเค ได้ทีก็มาพูดเลยนะครับ เลขกลุ่มนี้คือ 426 624 นี่ขอมานานแล้วเพราะว่าหลายท่านไปฟังมาว่ามันเป็นเลขของการเงินที่ดีเลขเสน่ห์เลขนู่นนี่นั่นอะไรกันว่ากันมานะครับเอาวันนี้ผมจะมาไขข้อ สงสัยให้แล้วกันนะครับสำหรับเลขกลุ่มนี้ผมตั้งชื่อว่าเป็นเลขทรัพย์มหานิยมเพราะว่าคำว่ามหานิยมเนี่ยผมให้เลข24อยู่แล้วนะครับอย่างที่บอกไปในสัปดาห์ก่อนๆที่ผมมีเลข24อยู่ในเบอร์นะ24เนี่ยมันมี2ด้านนะครับ24มันมี2ด้านก็คือ ด้านแรกคือการที่แบบมีคนเข้าหาเยอะแล้วก็เป็นที่นิยมชมชอบของคนอื่นๆแต่ด้านด้อยนี้แน่นอนว่าคุณอาจจะต้องมีความรับผิดชอบด้านอื่นๆด้วยนะครับคุณต้องรับภาระนั้นมาด้วยซึ่งเป็นภาระที่เกิดจากการที่เราช่วยเหลือคนอื่นนะครับแต่ว่าสิ่งที่เราช่วยเหลือเขา มันได้ตอบแทนมาแน่นอนก็คือเรื่องของน้ำใจนะครับแน่นอนว่าคุณต้องแบกรับภาระมากมายแน่นอนแต่ว่าสิ่งที่คุณได้มาก็คือน้ำใจและก็สินน้ำใจต่างๆมากมายนะครับนั่นก็เป็นผลพลอยได้นะแต่ด้วยตัวตนของคุณแล้ว24นี่คือคุณเข้าหาคนแล้วคุณก็ เปิดคล้ายๆว่าเป็นคนที่เปิดเผยนะครับเปิดเผยจริงใจจริงจังเพราะฉะนั้นแน่นอนว่าคนรอบข้างก็และเป็นคนที่ค่อนข้างจะพูดจาอะไรได้ทนุถนอมน้ำใจคนได้ดีเป็นคนที่รู้จักการพูดจาที่ดีเพราะว่าเลข2นี่หมายถึงการเข้าถึงผู้คนเลข4คือการสื่อสารนะครับแล้วคราวนี้มัน ก็มาลงตัวตรงที่ว่า มาคู่กับ2662ที่เป็นเลขของสำหรับผมมันเป็นเลขการเงินที่ดีที่สุดเพราะ2คือทรัพย์สำหรับผมนะในด้านหนึ่งส่วน6ก็คือเงิน เพราะฉะนั้นแน่นอนว่าเลขคู่นี้มันมาถึงการเงินแล้วก็ทรัพย์สินนะครับถ้าพูดในแง่ดีก่อน26เนี่ยมันหมายถึง การที่คนเราอ่ะ เวลาหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองพูดจาอะไรก็มักจะมีคนที่แบบว่า เอาไปต่อยอดเกี่ยวกับเรื่องของรายได้เนี่ยได้ดีได้ง่ายแล้วยิ่งถ้าเกิดว่าทำค้าขายมันก็ยิ่งจะไปได้ดีแต่พอดีว่ามันไม่มีเลข4เพราะฉะนั้น มันอาจจะสู้46ไม่ได้ในกลุ่มของ26ในเรื่องของการค้าขายโดยตรงแต่เขาพูดถึงการสร้างมาด้วยทรัพย์เพราะฉะนั้นหลายๆคนหลายๆกลุ่มและหลายๆอาจารย์ก็พยายามเอา เอาอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่46อ่ะโดยเอามาจับเป็นกลุ่มกันก็เป็น426โดยที่46ไม่ได้ติดกันนะครับเพราะฉะนั้น426มันเลยกลายเป็นเลขการค้าไกลๆได้ แล้วมันก็ได้คล้ายๆว่าสะท้อนเรื่องการเงินที่ดีนะครับ เพราะฉะนั้นหลายๆคนจึงบอกว่าเฮ้ยเลขนี้มันก็เลยกลายเป็นเลขที่ค่อนข้างจะแบบ หาเงินหาเงินทองได้ง่ายคนที่มีลักษณะนี้หาเงินทองได้ง่ายเข้าถึง connection เข้าถึงผู้คน มีคนที่เข้ามา เขาเรียกว่าเข้ามานิยมชมชอบ ในร้านค้าของตนเองถ้าเกิดว่าเปิดร้านค้าก็เป็นนิยมชมชอบในร้านค้าของตัวเองนิยมชมชอบในกิริยามารยาทของตนเองเสน่ห์ของกลุ่มนี้จริงๆอยู่ที่ลักษณะของการเป็นบุคคลที่ค่อนข้างจะแบบว่า เปิดเผยด้วยไมตรีจิตยิ้มง่ายนะครับยิ้มง่ายแล้วก็มีจิตใจที่ค่อนข้างจะเมตตาอยู่เสมอเพราะว่าเป็น2 4 6แต่ว่า นะครับมันก็ไม่ใช่แนวนั้นเสมอไปในด้านดีเสมอไปเพราะว่ามันจะมีด้านด้อยด้วยก็คือ2 4 6เนี่ยเขามีด้านด้อยเรื่องของความใจอ่อน นะครับเพราะฉะนั้นคนที่มีเลขกลุ่มเนี้ย ถ้า เข้าใจว่าตัวเองใจอ่อนเนี่ยต้องพยายามหาวิธีการหรือคำพูดเนี่ยให้ตัวเองหลุดพ้นจากตรงนั้นได้โดยง่ายคือ แบบถอยออกมาแบบซอฟๆนะครับ ไม่บุ่มบามหรือว่าไม่เข้าหาอย่างเต็มที่จนเกินไปนะครับมันจะทำให้เราแบบ อาจจะแบบว่าต้องเสียเวลาไปช่วยเหลือคนมากๆเสียเวลาไป บางทีก็เสียรู้ได้ง่ายเหมือนกันถ้าเกิดว่าเราเพราะเราแบบ กลืนไม่เข้าคายไม่ออกเวลาเราเจอคนอื่นเราจะชอบแบบ ยังไงก็ได้อ่ะโอเคพอนะ ได้ก็ได้นะอะไรอย่างเงี้ยเราจะเป็นคนใจดีจนเกินไปเพราะฉะนั้น ต้องมีเทคนิคในการแบบว่า ปัดป้องตัวเองบ้างนะครับ แนวทางมันเป็นแบบนั้นเราเป็นคนซอฟต์แน่นอนว่าคนเข้าหาเราเยอะเพราะฉะนั้นเราก็ให้ระมัดระวังเรื่องของการที่จะมีคนอื่นเข้า มาแบบ มาเอาเปรียบเราอะนะครับเพราะฉะนั้น เราเด่นด้านคำพูดเราเด่นด้านมิตรสัมพันธ์เราต้องใช้ความเป็นมิตรของเราเนี่ย เปิดเผย หรือว่าปกป้องตัวเองด้วยนะครับอย่าใจอ่อนจนเกินไปนะครับถ้าใจอ่อนเกินไปมันก็ผลเสียนอกจากจะเรื่องของการงานการเงินแล้วเนี่ยมันอาจจะไปถึงเรื่องความรักซึ่งหลายๆอาจารย์หลายๆท่านหรือว่าหลายๆคนนะครับจะรู้ดีว่าไอ้26เนี่ยเรื่องความรักเนี่ยค่อนข้างจะใจอ่อนมากนะครับ24ก็ใช่ย่อยก็คือจะรักใครชอบใครก็มักจะเปิดแบบ คล้ายๆกับแบบใจดีให้เขาเข้ามาอะไรเงี้ยแต่ว่าข้อดีอย่างหนึ่งในเรื่องความรักของกลุ่มนี้ก็ คือไม่ตัดสินใจแบบเด็ดขาดเสียทีนะครับหลายคนมองว่าเอ๊ะทำไมคือมันไม่ได้เชิงเจ้าชู้มันไม่ใช่เชิงแบบ2 2 3อ่ะนึกออกไหมไม่ใช่2 2 3มันเป็นเชิงแบบ เปิดเผยแต่ไม่ได้แบบตัดสินใจว่าเฮ้ยฉันรับ ทุกอย่างคือก็เอาตัวเองอยู่เหมือนกันเพราะอย่างน้อยก็มีเลข6อยู่นะครับเลข6นี่ถ้าพูดถึงความเป็นเลข6หรือเลข4เนี่ยเพราะมันเป็นธาตุน้ำมันมีความไม่แน่นอนอย่างนั้นเพราะฉะนั้นมันต้องใช่จริงๆอ่ะเขาถึงจะเลือกชอบนะครับปัญหามันอาจจะน้อยตรงที่ว่าคุณก็ไม่ได้ไปหว่านเสน่ห์ที่ไหนแค่คนเขาชอบคุณมากเขาเลยมาหาคุณอะไรเงี้ยแต่คุณก็ต้องมีวิธีที่ป้องกันตนเองเพื่อป้องกันปัญหาอื่นๆด้วยนะครับเพราะฉะนั้นอย่าใจอ่อนผมบอกแล้วอย่าใจอ่อนกลุ่มนี้มันค่อนข้างจะ คือแนวทางความใจอ่อนมันเยอะเพราะนั้นก็ต้องระวังเรื่องนี้ส่วนเรื่องอื่นผมว่าโอเคนะทำงานอาจจะไม่ใช่เป็นคนแบบบุ่มบามไม่ใช่เป็นคนแบบ แข็งแรงแข็งขันเพราะเลขมันก็ซอฟทั้งกลุ่มนะแต่ว่าคุณมีวาจาที่ดีคุณมี connection เรื่องของบุคลิก ที่มันดึงดูดคนอื่นได้ดีนะครับเพราะฉะนั้นก็ ผมมองว่า ก็น่า จะเป็นเลขการค้าที่ค่อนข้างดีที่สุดเหมือนกันถ้าพูดถึงเป็นเลขกลุ่มนะครับแต่อีกกลุ่มหนึ่งที่จะมีลักษณะคล้ายกันก็คือ462แต่ยังไม่ถึงนะมีคนขอแล้วยังไม่ถึงนะครับ462นั่นก็จะเป็นคล้ายๆรูปแบบนี้แต่ว่าจะเด่นการค้ากับกลุ่มนี้แต่กลุ่มนี้มันจะได้เรื่องของการเปิดหน้ารับหลายๆเรื่องรับหลายๆอย่างเข้ามา ซึ่ง แน่นอนว่ามันมี26ไงเลขการเงินเลขทรัพย์เลขการเงินที่ดีที่สุด สำหรับผมนะเพราะฉะนั้น ที่ผมสังเกตมาหลายคนแล้วคนมี26ในส่วนใหญ่แล้วก็จะมีทรัพย์มีสินมีเงินทองอะไรเข้ามา อยู่ตลอดเวลาทั้งที่ไม่ได้อยากจะมีก็หมายถึงว่าก็มีหนทางให้แบบไปหยิบจับ หรือหยิบฉวยหรือโอกาสที่จะไปสร้างเงินทองได้ดีเพราะฉะนั้น ก็เด่นด้านนึงแต่ก็ด้อยเรื่องของ อารมณ์ความรู้สึกนิดนึงนะครับก็ต้องระวังมีทั้งเด่นทั้งด้อยแหละทุกเลขทุกกลุ่มกลุ่มนี้ถือว่าถ้าเป็นเรื่องการเงินนี่เด่นมากนะครับแต่อาจจะเจรจาอาจจะไม่เท่าอีกกลุ่มที่ผมบอกคือ462แต่กลุ่มเนี่ยแต่462เนี่ยเดี๋ยวต้องได้คุยแน่ๆ462 24แต่ มากลุ่มนี้ก่อนนะครับเขาเรียงมาก่อนแบบนี้ ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามมากนะครับวันนี้อาจจะมีเวลาให้น้อยนิดนึงแต่ผมเตรียมไว้แล้วแหละก็เลยพูด ไหลๆหน่อยนิดนึงนะครับก็ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามมากครับถ้าโอกาสวันเสาร์ถ้าว่างนะพรุ่งนี้ถ้าว่างผมอาจจะมาอัดคลิป ให้ใหม่เรื่อยๆนะครับ วันนี้มาเร็วเพราะว่า ตอนเย็นนะครับต้องไปฉลองวันเกิดครับครอบครัวนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับขอให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญนะครับ คิดหวังสิ่งใดขอให้สมปรารถนานะครับ เจอกันสัปดาห์หน้านะครับไม่แน่อาจจะเป็นพรุ่งนี้ก็ได้นะครับแล้วพบกันครับสวัสดีครับ